ตาพาไปเที่ยวครับ แม่ครับพร้อมครับ พร้อม จ้าเอ <laughs> เอหนามเนี่ย ตาพาไปเที่ยวครับว้าว
เอาย้ายออกจากต้น
ฮะตาพาไปเที่ยวครับ ครับ ไปเที่ยวสวนยายน้อยครับ เที่ยวในสวนครับ พี่ออมออมพี่พอใจก็อยู่นี่ครับ อยู่ไหนครับ ไหนกันครับ อ้าวอยู่ไหนกันจ้า อะไรครับ อ้าวนู่นป้าอุ้ยอยู่นู่นนะครับ สวนยายน้อยครับ
ต้นหน่อยตั้งตรงนะ
ฮะ เออโต๊ะนั่ง